จากคลิปก่อนผมก็ได้เดินทางไปรับเจ้า macbookpro ที่ Apple Central World มาแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะมานี่เลยครับ Unbox กันให้ดูว่าเปิดครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอ้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ สาวก Apple ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือตัวพลาสติกที่หุ้มมาจากตัวกล่องนี้นะฮะ โอเค เรามาแกะพร้อมกันครับ นี่ ซึ่งตอนแกะเนี่ย ทุกครั้งนะฮะที่ผมซื้อ Product ของ Apple ทุกอย่างก็คือจะเก็บ <laughs> ตัวพลาสติกใสนี้ไว้ เพราะว่า เวลาเราขายอ่ะ เวลาเราปล่อยต่ออย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สินค้าดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูมีราคา ที่เหมาะกับจะขายต่อนะฮะ โอเค หลังจากแกะซองพลาสติกใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น feeling ที่น่าจะคุ้นเคยกันอยู่ เรียบร้อยนะฮะ ได้กลิ่นของใหม่ กลิ่น Apple <laughs> กลิ่นกล่องนะฮะ โอเค นี่ นะครับ เห็นไหม คือตรงนี้ก็คือจะเป็น ผมน่าจะเพิ่งแบบตัว น่าจะซื้อแบบตัวล่าสุดของ Apple นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกระดาษที่สามารถย่อยสลายได้คือรักโลกนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ เราก็ดึงเครื่องออกมาเลยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อมาเรามาดูสิ่งที่ให้มาในกล่องบ้างนะฮะ สิ่งแรกเลยก็คือคู่มือการใช้งานนะฮะ ซึ่งให้มาแบบทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ผมจำได้ว่าดูรีวิวมาเขาบอกว่าสติกเกอร์ Apple ที่เป็นโลโก้ Apple อ่ะ มันไม่ใช่สีขาวอีกต่อไป มันเป็นสีดำนะฮะ สีดำ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งให้มาหรือเปล่า หรือว่ามันมีก่อนหน้านี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อตัวล่าสุดนะฮะ ก็เป็น feeling สติกเกอร์ Apple สีดำนะฮะ ก็ โอเค ต้องดมด้วย <laughs> กลิ่นมันได้ โอเค ก็เก็บไว้นะฮะ โอเค ต่อมาเป็น อะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C นะครับ นี่ อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เขาให้มานะฮะ น่าจะเป็น 67 วัตต์ แล้วก็ใครที่ custom เลือกซื้อออนไลน์เนี่ย อันนี้คือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเขาใช้มาเป็นแบบนี้ แต่ถ้า เราเลือกที่มัน fast charge ได้เร็วกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นแบบหนึ่งนะฮะ ก็เราไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะฮะ แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะฮะ เป็นการกลับมาของเจ้าสายชาร์จ MagSafe นะฮะ ซึ่งอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ หลายๆคนอ่ะใช้แล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่รุ่น 2019 ที่เขาใช้ USB Type C ที่เป็นพอร์ต Thunderbolt ทั้ง 4 พอร์ตเลยเนี่ย ก็คือให้มาแค่นั้น แล้วก็เราก็คือทั้งต่ออะแดปเตอร์ต่อสายชาร์จก็คือใช้แค่รูนั้น แต่นี่คือก็มีมาให้เลือกเพิ่มขึ้นนั่นก็คือสาย MagSafe นะฮะ ความยาวที่เขาบอกมาก็คือ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร โอเค แกะเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสาย USB Type C นะฮะที่เป็น แบบ MagSafe นะฮะ อันนี้ก็คือจะต่อกับตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จแปลงไฟตัวนี้ครับ ที่เป็น USB Type C ตรงนี้ ส่วนหัว MagSafe ตัวนี้ก็คือเอาไว้ต่อกับเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันก่อนนะครับ ต่อไปมาที่ macbookpro นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยครับ นี่ เสียงก็คือมีความเป็นกระดาษจริงๆ โอเค เรียบร้อยครับ คือหนักจริง โอเคครับ นี่ก็คือ macbook Pro 14 นิ้ว ชิป M1 Pro นะครับ ก็ CPU 8 Core GPU 14 Core นะฮะ แล้วก็ตัวความจุจะเป็นแบบ SSD อันนี้ความจุ 512 GB นะฮะ แล้วก็ RAM 16 GB เป็นรุ่นเริ่มต้นของ macbook Pro 2021 นะฮะ ที่เป็น 14 นิ้วนะครับ ส่วนใครที่ custom เนี่ยก็สามารถเพิ่มได้นะฮะ อันนี้ผมซื้อมาเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ นี่ความสัมผัสแรก เสียงที่คุณเคย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดหน้าจอกัน เปิดตรงไหนดี อ้าว ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ย set up เปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเพิ่มแสงหน้าจอนิดนึง ต่อมาเรามาดูพอร์ตนะฮะ พอร์ตที่เขาให้มาก็คือจะเป็น Thunderbolt 3 พอร์ตนะฮะ โอ้ย เหมือนตัดไปอันนึงถูกไหมครับ ตัดไปอันนึงนะฮะ เพราะว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะมี 4 พอร์ตนะครับ แต่มันก็ถูกแทนที่มาด้วยสิ่งที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลย อ่ะ เรามาดูอันแรกก่อนก็คือ เป็นสายชาร์จรูเสียบ MagSafe นะฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ก็คือ ผมมาถามพนักงานในคลิปก่อนเขาบอกว่าถ้าเราจะใช้สายชาร์จก็คือเป็น USB Type C ก็สามารถเสียบ Type C ได้ปกติเลยนะฮะ หรือว่าถ้าใครถนัดที่จะใช้สาย MagSafe ที่เขาให้มาใหม่เนี่ย ก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกัน มันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กอะครับ เห็นไหม ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่คือได้นะฮะ เอ๊ะ ได้ แล้วก็เห็นหลายคนนะเขาบอกว่ามันก็จะช่วยในแง่ของเวลาแบบเราทำงานในคาเฟ่ในร้านกาแฟแล้วก็เผลอๆมีคนเดินเตะสายชาร์จของเราเนี่ย มันก็จะไปดึงตัวเครื่องไปด้วยนะฮะ เช่นปุ๊บ อ่ะ ได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไป Thunderbolt Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหูฟัง 3.5 mm นะครับ แล้วก็ตรงนี้ชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็น HDMI ก็เขาให้มาแล้วก็ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์หรือว่าตัวแปลงแล้วนะฮะ เวลาเราต่อจอข้างนอกเนี่ยก็สามารถใช้เสียบ HDMI ตรงนี้ได้เลยนะฮะ รวมถึงตรงนี้ก็เป็นให้ Type C มาด้วยข้างนี้นะฮะ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะฮะ นั่นก็คือการกลับมาของ ช่องเสียบ SD card คือเวลาเราไปทำงานข้างนอกแล้วเราจะโอนถ่ายข้อมูลใช้ตัว SD card เนี่ยอาจจะไปถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ มันก็ต้องหาอะแดปเตอร์มาช่วยแปลง เพราะว่ามันมีแค่อะแดปเตอร์ Type C ใช่ไหมฮะ แต่นี่คือเราสามารถใช้ SD card เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็คือจบปัญหาเสียบปุ๊บได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่เห็นเขารีวิวแล้วเขาชอบกันมากเลยก็คือ จะเป็นการสลัก MacBook Pro ตรงนี้นะฮะ เหมือนฝังเข้าไปฮะ อยู่ด้านล่างเครื่อง คือรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นเทคอะครับ วางไว้ตรงล่างหน้าจอจะเป็น macbookpro ข้างล่างตรงนี้ แต่รุ่นนี้เขาไม่มีแล้ว เขาไม่ได้ใส่ตรงนี้แล้ว เขาจะใส่มาด้านล่างเครื่องแทนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกเก๋ๆเหมือนกัน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพทั้งจอภาพแล้วก็ระบบเสียงกันดีกว่า ซึ่งหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะฮะว่าตอนเล่นเพลงหรือว่าเล่นหนังแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเปิด YouTube ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเป็นอะไรดี teaser Shang-Chi ละกันนะครับ
I know that you don't like to talk about your life, but a guy with a freaking machete for an arm just chopped our bus in half. Who are you?
On September 3rd, My father trained me to be an assassin.
คือทุกคน คือมันดีอ่ะ <laughs> คือจอภาพแล้วก็เสียงเนี่ย เขาบอกว่าลำโพงเนี่ยเป็นระบบเสียง 6 ลำโพงที่เป็นคุณภาพเสียงคมชัด เป็นSpatial Audio นั่นเองนะฮะ คือให้ความรู้สึกเหมือนมันมี range เสียงมี dynamic แล้วก็เหมือนเราอยู่ในเหมือนลำโพงอ่ะ เสียงมันวิ่งรอบหัวเราเลยนะฮะ คือให้ความรู้สึกแบบนั้น ส่วนภาพเนี่ยก็คือจอภาพคือดีมาก จอ Liquid Retina XDR นะฮะ ซึ่งเป็นจอภาพในแบบเดียวกันที่ใช้ใน iPhone 13 นะครับ เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ผิดถูกขออภัยด้วย น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเหมาะกับสายอะไร เหมาะกับสายผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย production แล้วก็คนที่ใช้ตัดต่อ คนที่ใช้ทำกราฟิก ทำ Virtual ต่างๆนะฮะ ถ้าใช้พวกตระกูล Adobe แล้วเนี่ย น่าจะ support ในส่วนนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ รวมถึงถ้าเอาไปต่อจอข้างนอกเนี่ย คุณภาพของภาพผมก็คิดว่าน่าจะดีไม่แพ้กันเลยนะฮะ คือนี่น้องติ่ง รอยติ่งที่เป็นรอยบากสีดำเนี่ย คือเมื่อกี้ผมลองใช้มาคร่าวๆแล้วเนี่ย คือพอเราไม่ได้เปิดอะไรที่มัน full screen แล้วเนี่ย มันน่าจะก็ค่อนข้างแบบขัดหูขัดตานิดนึง แต่ในสำหรับผมส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น แต่พอเราเปิดอะไรที่มันเต็มจอและเป็น full screen แล้วเนี่ย ทุกคนดูนะครับ เนี่ย รอยบากคือมันกลืนไปกับตัวสีดำของเครื่องเลยนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยฮะ คือถ้าเราไม่ได้เปิดอะไรที่เป็นแถบดำตรงนี้ที่เป็นแถบเมนูด้านบนน่ะ ถ้าเราเปิด full screen แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้แบบมีผลอะไรกับการใช้งานของเรา สมมติเราดูหนังหรือฟังเพลงหรือดู Netflix แล้วเนี่ย เวลาเราเปิดอะไรที่มันเต็มจอ แทบจะรู้สึกว่าเหมือนไม่เคยมีรอยบากมาก่อนนะฮะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ โอเค เมื่อกี้เราทดสอบเรื่องของเสียงของภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทดสอบรอยติ่งให้ดูว่าถ้าเราเปิดอะไรที่มันเป็น full screen แล้วเนี่ย อย่างเช่นเราเปิด เป็นเมนูเฉยๆเนี่ย สีดำมันก็จะถูกกลืนกินไปนะ อันนี้คือผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอแบบหายกังวลในส่วนนี้ได้ แต่ถ้าเปิดอะไรที่มันอยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับ อันนี้คือจะเป็น cursor ที่ทุกคนน่าจะลุ้นกันว่า แล้วถ้าเอา cursor หรือเมาส์เนี่ยลากผ่านตัวรอยติ่งนี้ไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลย ฟึบ อ่ะน้องหายไปแล้ว ไม่ใช่ น้องทะลุมาตรงนี้ มันเหมือนแบบตัวรอยบากเนี่ยมันกินพื้นที่จอเข้ามาเฉยๆนะฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าแบบไม่มีรอยบากแล้วเนี่ย cursor หรือการเมนูที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะหายไปไหนนะฮะ มันเหมือนแบบมีอยู่จริงๆอ่ะ แต่แค่แบบรอยบากมันมาแทนที่เฉยๆนะครับ มันไม่ได้แบบ ลากไปปุ๊บอ่ะแล้วติดไม่ใช่นะฮะ มันสามารถแบบ ทะลุไปหากันได้นะครับ ก็น่าจะแบบคลายกังวลกันได้นะครับ รวมถึงนี่ถ้าเราเปิด full screen แล้ว เห็นไหมทุกคน รอยบากคือมันกลืนไปกับพื้นที่ของเครื่องจริงๆเลยนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของคีย์บอร์ดกันบ้างนะฮะ อันนี้คือการสัมผัสนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือเวลาเราพิมพ์แล้วเนี่ยเสียงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือเสียงดีเลยอะคือมันไม่ได้แบบ มันเหมือน Butterfly Keyboard ที่ผมใช้ใน macbook pro 13 นิ้ว 2019 อะคือไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนี้คือรู้สึกว่ามันดีนะฮะ และที่ต้องสังเกตเลยนะครับ นั่นก็คือตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหม แล้วตัวพื้นตรงเครื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเนี่ย มันก็เป็นสีดำเหมือนกัน มันเหมือนกลืนไปด้วยกันเลย อันนี้คือผมรู้สึกว่ามันเท่มันดีมากเลยอะอันนี้คือถ้าใครชอบเนี่ยก็น่าจะแบบ โอเคนะ น่าจะประทับใจนะครับ ในส่วนของ คีย์บอร์ดนะครับ เป็น Magic Keyboard ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะพอสังเกตได้เลยนั่นก็คือ Touch Bar ได้หายไปแล้ว <laughs> Touch Bar ไม่มีนะฮะในรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ก็จะกลับ back to basic มาเป็นคีย์บอร์ดปุ่มให้กดเหมือนเดิมนะครับ และบน Magic Keyboard ตรงนี้เองนะครับ ที่น่าสังเกตเลยก็คือปุ่ม Touch ID นะครับ ก็คือปุ่มนี้เขาบอกว่าที่ผมถามพนักงานนะฮะในคลิปก่อนเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะแล้วเวลาล็อกหน้าจอเนี่ยเราต้องกดยังไงนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งซื้อรุ่นนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าทุกคนอาจจะรู้เลยอยู่แล้วหรือเปล่า หรือผมอาจจะเพิ่งรู้นะฮะ ก็คือเวลาเราล็อกหน้าจอก็คือกดเข้าไป1ครั้ง ล็อกเสร็จแล้ว หรือถ้าจะเปิด Touch ID เปิดเครื่องก็คือ แตะแค่นี้นะครับ เอาใหม่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ถ้าเราจะล็อกหน้าจอนะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่ง เรียบร้อย ถ้าจะปลดล็อกหน้าจอ เอานิ้วไปแตะเฉยๆอันนะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ก็รู้สึกว่าใช้งานง่ายมากนะฮะ คือไม่ต้องแตะอะไรแรงๆเลยนะฮะ ก็คือไป touch เฉยๆ สมกับคำว่า Touch ID นะฮะ ทุกคนครับ ต่อมาเรามาทดสอบในเรื่องของกล้องแล้วกัน เขาบอกว่ากล้องเนี่ยมีความคมชัดที่เพิ่มมากขึ้นจากที่เราใช้ก็คือใช้กล้องของ macbookpro ใช้กล้องของ iMac แล้วมันมีความคมชัดสูงสุด HD แค่ 720p แต่รุ่นนี้เขาบอกว่าอัปเกรดเป็น 1080p มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น FaceTime HD เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกัน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับทุกคน ก็รู้สึกว่ามีความคมชัดมากขึ้น คือ noise อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ชัดเหมือนกล้องรุ่นก่อนที่ผมเคยใช้นะฮะ ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ใช้งานในเรื่องของประชุมออนไลน์ หรือว่าต่างๆใดๆในการใช้ตัวกล้องของ macbookpro เนี่ย อันนี้คือหายห่วงเลย โอเคครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะที่ผม unbox เจ้าตัว macbook Pro 2021 ชิป M1 Pro นะครับ เป็นรุ่น 14 นิ้วนะครับ ความจุ 512 GB แล้วก็ RAM 16 GB นะครับ ก็เป็นรุ่นเบสิกเลยนะฮะที่เราสามารถใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะใช้คุ้มหรือเปล่านะฮะ ก็ผมแนะนำว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นก่อนก็ได้ ถ้าใครยังไม่ได้ทำแบบสาย Production House หรือว่าเป็นสายฟรีแลนซ์สายตัดต่อก็สามารถใช้รุ่นเริ่มต้นได้ หรืออาจจะ custom ว่าให้เพิ่มแรม 32 64 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ หรือความจุก็มี 512 ที่เป็นรุ่นเริ่มต้น หรืออาจจะเป็นแบบ1 TB 2 TB ก็ได้หมดกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะฮะ ซึ่งคลิปหน้านะฮะ ผมจะลองมา test ในเรื่องของการ render งาน Export งานของ Adobe นะฮะที่เป็นสายตัดต่อนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้แค่แบบ Adobe Premiere Pro นะฮะ ยังไม่ได้ใช้แบบ Final Cut ยังไม่ถนัด แล้วก็จะลองมาทำกราฟิก AI Photoshop อะไรอย่างนี้นะฮะ จะลองมา test ดูว่ามันลื่นจริงไหม มันเร็วแรงทะลุจักรวาลจริงหรือเปล่า รวมถึงเวลาเราใช้ production แล้วเนี่ย แบตเตอรี่มันจะอยู่ได้นานหรือว่าใช้แบตเตอรี่ไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกันดูนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง rhearoil ของผมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คือชอบคีย์บอร์ดมาก Touch ID กดปุ๊บ ล็อกหน้าจอ ทัชแตะปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย